สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะค่ะวันนี้นะคะเรายังอยู่เรื่องสมบัติของเส้นขนานนะคะ สมบัติของเส้นขนานในวันนี้นะคะครูจะให้พิจารณาจากมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันเลย มุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางเห็นไหมคะที่ครูขีดว่าเป็นสีเขียวนะคะถ้ารวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศาแสดงว่าเส้นตรงคู่นี้นะคะขนานกันอ่าอันนี้นะคะวิธีหามุมภายในอีกหนึ่งมุมนะคะอ่าโจทย์เขากำหนดมาให้แล้วว่าให้เส้นตรงคู่นี้ขนานกันดังนั้นเราต้องหามุมภายในอีกหนึ่งมุมที่เขาไม่ได้ให้มาเนาะวิธีการหาก็นำหนึ่งร้อยแปดสิบองศาลบกับหกสิบองศาเนาะคำตอบที่ได้ก็จะได้เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบองศาค่ะก็จะได้ว่าเส้นตรงคู่นี้ขนานกันตามที่โจทย์ต้องการนะคะค่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันเลยดีกว่าค่าตัวอย่างอันนี้นะคะจะให้เส้นตรง เอ บี ขนานกับเส้นตรง ซี ดี อ่าอันนี้โจทย์นะคะครูกำหนดอันนี้มาให้ก่อนมุมภายในโจทย์กำหนดมาให้ แปดสิบ องศาอ่ามุมนี้นะคะครูกำหนดมาให้ แปดสิบ องศา เราก็จะหามุมที่เหลือมุมที่เหลืออยู่ตรงไหนล่ะมุมที่เหลือก็จะอยู่มุมนี้นะคะคือมุม ดี ไอ จี เนาะมุมที่เราจะต้องหานะคะว่าจะต้องได้กี่องศาถึงรวมกับมุมที่เขากำหนดให้และจะเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเนาะตามสมบัติของเส้นขนานนะคะเวลาเราหาเนาะอีกหนึ่งมุมนะคะก็จะได้นำหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะคะลบกับมุมที่เขากำหนดให้คือแปดสิบองศาเราจะได้มุมที่เหลือที่เราต้องการหาคือหนึ่งร้อยองศาค่ะค่ะดังนั้นนะคะมุม ดี ไอ จี ดี ไอ จี นะคะจะเท่ากับหนึ่งร้อยเอ่อจะเท่ากับหนึ่งร้อยองศาค่ะง่ายๆเลยนะคะอันนี้เนาะเราแค่หามุมภายในมุมที่เหลือนะคะเพื่อทำให้เส้นตรงคู่นี้ขนานกันนะคะค่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างต่อไปเลยนะคะตัวอย่างต่อไปอันนี้ขออนุญาตใช้ภาพเดิมนะคะครูก็จะกำหนดมุมมาให้เหมือนเดิมแต่มุมครูเปลี่ยนแล้วครูจะกำหนดมุม เอ จี ไอ มาให้มุมนี้ เอ จี ไอ ครูกำหนดให้เก้าสิบแปดองศาค่ะเราจะต้องการหามุม ซี ไอ จี ตรงนี้ค่ะเพื่อที่จะทำให้เส้นตรง เอ บี ขนานกับเส้นตรง ซี ดี นะคะค่ะง่ายๆเลยนักเรียนก็ทำเหมือนเดิมค่ะเหมือนข้อเมื่อกี้ค่ะจะได้เอามุมหนึ่งร้อยแปดสิบองศาตั้งลบด้วยมุมเก้าสิบแปดองศาค่ะ ค่ะ ลบกันเลยนะคะ ก็จะได้เท่ากับ แปดสิบสอง องศาค่ะ อ่า เมื่อเราได้แล้ว แปดสิบสอง องศา ดังนั้นเราตอบได้เลยค่ะ ดังนั้นมุม ซี ไอ จี เท่ากับ แปดสิบสอง องศาค่ะ ค่ะ ง่ายมากเลยเนาะ เดี๋ยวยังไงวันนี้ก็ครูขอยกตัวอย่างเพียงเท่านี้นะคะ นักเรียนสามารถไปทำเพิ่มเติมได้เนาะในแบบฝึกหัดนะคะ ค่ะ ครูก็ขอจบการสอนของวันนี้เพียงเท่านี้นะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ